คชธรรมช้างผู้สอนคุณธรรมแก่โลก ช้างไม่ใช่เพียงสัตว์คู่บ้านคู่เมือง แต่เป็นครูผู้สอนคุณธรรมให้มนุษย์ จากชาดกและเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมา คชธรรมคือพลังแห่งปัญญาที่จะปลุกหัวใจให้เคารพชีวิต รักษาสิ่งแวดล้อม และเดินทางอย่างมีจริยธรรม เรื่องเล่าจากช้าง แรงบันดาลใจจากชาดก ฉัตรทันตชาดก ช้างเผือกผู้เสียสละ แม้ถูกล่าก็ยังให้อภัย มาตุโปสกชาดก ช้างกตัญญู ดูแลมารดา แม้ในยามยากลำบาก คติธรรมที่ได้ เสียสละ เมตตา กตัญญู และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบ ชาดกว่าด้วยช้างมิใช่เพียงนิทาน แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้มนุษย์รู้จักความเมตตา ความเสียสละ และการเคารพผู้อื่น เมื่อเที่ยวอย่าลืมคชธรรม เมตตา มองช้างเป็นเพื่อนร่วมโลก กตัญญู ตระหนักถึงคุณค่าของช้างและวัฒนธรรม ซื่อสัตย์ ดูแลช้างอย่างตรงไปตรงมา ไม่เบียดเบียน เลือกกิจกรรมที่ไม่กดดันหรือทำร้าย และรักสิ่งแวดล้อม เคารพถิ่นอาศัยของพวกเขา ห้ามขี่ช้างเพื่อความบันเทิง ในพื้นที่ที่ไม่ได้มาตรฐานสวัสดิภาพสัตว์ ห้ามทารุณหรือใช้ความรุนแรงกับช้าง ห้ามใช้ช้างเพื่อการแสดงที่ฝืนธรรมชาติ วิธีเที่ยวเชิงอนุรักษ์ช้าง เที่ยวอย่างรู้คุณค่า เลือกแหล่งท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานสวัสดิภาพช้าง สนับสนุนกิจกรรมที่ช้างไม่ถูกบังคับ เช่น เดินป่า อาบน้ำช้าง เรียนรู้ประวัติ วัฒนธรรม และเรื่องเล่าของช้าง โครงการคชธรรม ท่องเที่ยวด้วยหัวใจ เคารพชีวิตเคียงคู่ช้างไทย เคารพระยะห่าง อย่าเข้าใกล้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากควานช้าง ไม่ให้อาหารสุ่มสี่สุ่มห้า อาหารบางชนิดอาจเป็นอันตรายต่อช้าง สังเกตอารมณ์ช้าง หากช้างมีท่าทีตื่นกลัวหรือหงุดหงิด ควรถอยห่าง ไม่ใช้แฟลชหรือเสียงดังรบกวนเพื่อลดความเครียดให้ช้าง ร่วมเดินทางด้วยหัวใจที่เมตตา การอนุรักษ์ช้างไม่ใช่แค่การรักษาสายพันธุ์ แต่คือการรักษาคุณธรรมในใจมนุษย์ ดาวน์โหลดคู่มือช้างกับคุณธรรมฉบับเต็ม สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลย ช่องทางการเรียนรู้ เว็บไซต์ Facebook Instagram YouTube คชธรรม